เอาตัวนั้นละ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกค่ะ ยังไม่ต้องใส่เยอะ นานีมาทำเมนูทอดไข่ก่อนไปโรงเรียน เร่งขึ้นอีกแก๊สนะพี่ เออ สาวแหล่ทำอะไร เสริมสวยบ่ นี่แหละ อยู่นั่นแหละ เออ น้องนาเดียมาทำเมนูไข่ ทอดสองฟองเด้อเดเด้อ เอาไว้ให้ท่าน้อง เอาไว้ให้มินน้อยอันนึง ทอดเผื่อมินน้อยด้วย สอบแล้วเหรอวะดี สอบเสร็จหรือยัง
สอบแล้ว
ฮะ
วันนี้ก็สอบแล้วนะ
วันนี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ สอบวันนี้เสร็จ ปิดเทอมวันไหนบัดนี้
น่าจะสอบเลยแล้วก็ปิดเลย
สอบเสร็จแล้วก็ปิดเลยบ่ โอ้ ไข่ดาว น้องนาเดีย วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้องสอบ วันนี้เป็นวันพุธเนาะเดีย วันพุธแล้วก็พรุ่งนี้ก็สอบเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดเทอมเลย ไม่ใช่ติดกระทะอยู่เดี๋ยวมันที่แรกนะ ลูกแรกมันจะติดกระทะไง ติดกระทะ มันยังไม่ออกมาบ่ วันนี้ใครไปส่งเนาะ เสือพาไปบ่ นั่งรถเก๋งไปบ่มัน
เออ
เซาะ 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 เซาะลงเด้ เซาะ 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 มันต้องแตกแหละ เพราะมันเป็นลูกแรก ลูกแรกมันจะติด เออ เซาะ เซาะเลย เออ แบบนั้นแหละ มันลูกแรกมันจะติดกระทะ ไม่ได้เอาเกลือใส่ก้นมัน สุกแล้ว ได้แล้ว เอาจานมาเสิร์ฟเลย ถ้ามันอันนี้ก็ไม่เป็นไร ให้มินน้อยก็ได้ มินน้อยมันนี่หรอก มินน้อยมาก็จะได้กิน โอ้ เอาลูกที่สองมา
เอาไข่ดาวแตะ
เอาแตะอีก เออ ไข่ดาวเปลี่ยนไป ปิดเทอมแล้วหนูมีแผนจะไปไหน
บ้าน
กลับบ้านเหรอ อ๋อ ไปอยู่กับพี่วิว
ไม่ก็อยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อบ่อ๋อจะไปบ้านไปอยู่กับพ่อที่กรุงเทพบ่
อือ
อ๋อ พ่อมารับบ่ ช่วงปิดเทอม อืม เรียบร้อยปิดแก๊ส อ่ะโชว์หน่อยอ่ะไข่ดาวแตกนะ
อืม
<laughs> ไปกินเลยนะข้าวอยู่ในถัง ข้าวอยู่ในกระถาง เดี๋ยวย่าก็จะไปรดน้ำต่อ โทษไปวะ
มาถ่ายคลิปเอาค่าขนมมาให้น้องด้วยนะ
ทำไมน้องเป็นอะไร
อยากไปเที่ยวทะเล
อ่ะทำไมน้ำแบบนี้นะสาวเหล่
ป้าไหนตอนไหนเหรอ
สาวเหล่บอกว่า
อยากไปเที่ยวเกาะ
อยากไปเที่ยวเกาะโอ้มีใครสนับสนุนสาวเหล่บ่เนาะ
อ่า ยังไม่มีใครมาถ่ายคลิปเนี่ยต้องเก็บตังค่าถ่ายคลิป
เที่ยวเกาะลุงเสือ
อ้าวเหรอบ่สาวเหล่
สาวเหล่บอกว่าเฝ้านา
เฝ้านากับย่าอาชิ เมื่อวานนี้ปฏิเสธไปแล้ว
ไม่เขาอยากไปกรุงเทพ
ไม่เมื่อวานนี้เขาบอกว่า
เขาอยากไปเดินห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปแผนกชั้นหนังสือที่
เออ
แต่มันจะไปบ่อยแล้วนะ
มีหนังสือเป็นล้านเล่มเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเอมบาซี เดี๋ยวจะให้ดูนะเคยไปหรือยังเซ็นทรัลเอมบาซี
อสมก็พูดไม่ถูกเลยนี่อ้าวว่าไหม
แผนกหนังสือเซ็นทรัลเอมบาซี
คิดถึงมินน้อยจังไม่เห็นมินน้อยมินน้อยกำลังออกมาค่ะ
มีน้อย ยังไม่ออกมาเลย
กำลังค่ะกำลังอย่าถึงเวลา
ไปกินข้าวกินข้าวไหมเหมียว
ไม่ห่วง
ไม่หิว
นี่มาดูมาดูนี่เคยไปหรือยัง
มาดูเมือง เมืองหนังสือ
นี่
อย่ามาหลอกล่อ
มันจะมีหนังสือประมาณ
อย่ามาหลอกล่อแม่เขาบอก
พี่เสืออย่ามาหลอกล่อ
ให้เฝ้านากับย่าซะเลย
มันจะมีหนังสืออยู่ประมาณ3 ชั้น
ดีแล้วได้เฝ้านากับย่านะ
สวยมากดู ร้านหนังสือเนี่ยเป็นร้านหนังสือที่สวยในระดับโลกเลยเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซี
พี่เสือ ปิดตาไว้
<laughs>
ไม่
ปิดตาไว้อย่าไป
ปิด
หนู
ดู
ตาอย่าไปดู
จะอยู่ทั้งวันน่ะ
สวยมาก
ไอ้อันนี้น่ารักจังใครให้นี่
ก็วันปัดฉิมเลื่อนไง
อ๋อวันประชิมเพื่อน
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม
อ่า
มิวไม่คงไม่มีตุ๊ก้ตาหมาใช่
โอ ดู
ย่ามาดูเนี่ยมันเป็นร้านหนังสือที่สวยมากเลย
ไหม
โอ้
นี่เห็นไหมก็
ย่าค่อยจะ
ฮะ
ตกแต่ง
รีวิวที่นอนลูกนะค่อย
ยังไม่ใช่
เหรอ
อยากรู้ว่าลูกค่อยมีตุ๊กตาหมาหรือเปล่า
หยุดเออไม่ได้
เหรอ เยอะมากบ่
ค่อยอยากรู้ค่อยยังไม่
ไม่ได้
ดู
ถ้าเจอ
อืม
เผื่อลูกค่อยมีตุ๊กตาหมาน้อย
ของแปลกๆขึ้นมานี่กรี๊ดแล้วนะ
<laughs> มินน้อยก็ยังไม่มาไปรดน้ำอันหลังบ้านป้า รดน้ำตรงนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เราต้องทำแต่เช้านะคะ เพื่อให้มันเสร็จ เพราะว่าสายมาแดดมันจะร้อนมากเลยนะคะ มันสู่ฤดูร้อนเนี่ยคือมันตากแดดไม่ได้ด้วย แดดมันเปรี้ยงมากเลย มันทำไม่ได้ ต้องรดแต่เช้า รดน้ำแต่เช้าเพื่อจะให้พืชพันธุ์แถวโคกหนองนานี่กินน้ำแต่เช้าค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นจำปา แล้วก็ต้นบานชื่น ต้นอะไรนะ ต้นคุณนายตื่นสาย ที่ย่าปลูกไว้ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริก แล้วก็เป็นพริก แล้วก็เป็นอะไรอีก อันนี้ก็จะเป็นพริก แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็พริก แล้วก็เป็นต้นคัดเชล หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็ผักแพรว ผักแพรว แล้วก็ผักอีเถิม ผักอีเถิม แล้วก็ต้นแคนะคะ ไม่เคยแคนะคะ แล้วก็นี่แหละ ต้นมะเขือพวงสีลูกใหญ่มาก เมื่อเช้าก็มาปิดสองลูกนะคะ ยังไม่ลงดิน แต่ย่าก็ปิดไป เก็บไปใส่อ่อมแล้ววันนี้นะคะ แต่ป้าสวนผักก็ยังไม่รู้ว่าค่อยเก็บไปใส่อ่อม เพราะมันลูกใหญ่มากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านป้าคำใสนะคะ เนี่ยก็ดูแลกันไปเนาะ ตอนนี้ก็รอมินน้อยออกมา ต้นไม้นะคะ เราก็จะให้ลงฝนลงก่อน ว่าช่วงนี้มันขาดแคลนน้ำมากเลยนะคะ อยู่ที่นาเราก็จะ ลุง เสือถามว่าเจ้าไปส่งบ่ เออ มาพี่เลโก้กินอิ่มแล้ว
ไปสิไปส่ง
อันเสือถามว่าเจ้าเราไปส่งเด็กบ่ นะลุงจะไปส่งบ่ เขามารออยู่ มารอท่าส่งอยู่ แต่ว่าเห็นเจ้าไปแล้วก็ไม่ไป ไปหาเจ้าของเจ้าเลย ไป ไปหาเจ้าของเจ้าเลยนะ ไปแล้วไอ้อ้วน <laughs> บอก ค่อยว่าไปหาเจ้าของเจ้าเลย โน่ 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 เจ้าของมาแล้ว โน่ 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 ไปแล้ว ไปหาเจ้าของเจ้าเลย เอาไปแล้ว ไปหาน้องน้ำมนต์
ไปหาที่บ้านนู่น
มาพี่ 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 เลโก้ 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 ลักกี้ มา มา มา
ไปดูไป
เลโก้ มาแม่ หันมาพอเลย มาแม่ มา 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 พี่ มาพี่ มาพี่ เร็ว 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 เลโก้ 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 โอ้ย ไม่เห็นพอเลยเลย ดูเจ้าเลโก้นะคะ เล่นกับลุง ย่าบอกว่าไปหาเจ้าของเจ้าเลย ไปแล้ว โอ้ คาบหยังเพอเวอเพอเวอน่ะ คาบเพลอเจ้าเบิ่งเพอเวอเพอเวอ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าที่กกอกด้วยนะคะ ฝากสินค้าของทีพีสกินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ